ร่วมเช็คอินโดย พริกไทยตาไร่ทิพย์
แชร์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 โรตีไหมครับโรตีครับมีทุกแบบเลยหนากรอบบางกรอบหนานุ่มมีหมดเลยครับใส่ไส้ได้ด้วยครับอยากกินแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบเลยแชร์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 
โอ้โห เต๋อสุดยอดอ่ะไปร้านไหนก็แบบกลมกลืนไปหมดเลยนี่ก็เป็นนางแผกใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ได้เชิดสิงโตนะ
เออหนูว่าเหมือนเชิดสิงโต
เหมือน เฮ้ยแรงอ่ะพยายามซ้อมตั้งนาน
เดี๋ยวนะพี่เต๋อเมื่อกี้หนูได้ยินว่าพี่เต๋อบอกว่ามีแป้งหนานุ่มแป้งบางกรอบนี่มันร้านโรตีนะไม่ใช่ร้านพิซซ่า
ใช่
โอ้โหอลิสอลิสไม่รู้อะไรแต่พี่ทิ่มด้วยซ่อมเลย
โหดร้ายมากเขาเป็นแขกรับเชิญนะ
นี่ <laughs> อ๋อโทษโทษอลิสต้องศึกษาข้อมูลคือร้านนี้นะครับที่ร้านโรตีลาดพร้าววังหินสามสิบเอ็ดนะครับทีเด็ดของเขาคือแป้งเนี่ยสามารถเลือกแบบได้เหมือนกับพิซซ่าเลย
โอ้ถามพี่เขาดีกว่ามีแบบไหนบ้างอะคะให้เลือก
จริง
มีหลายอย่างค่ะ มีหนานุ่ม มีบางกรอบ มีใส่ไส้ ไส้ก็มีหลายอย่างให้เลือก มีไส้ข้าวโพด ไส้กล้วยหอม ไส้เผือก แล้วก็รวม้มิตร
โอ ต้องบอกว่าทีเด็ดของโรตีร้านนี้อยู่ที่แป้งค่ะแป้งเขาจะแบบคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะแล้วก็ทำแบบวันต่อวันคือจะไม่มีการใส่สารกันบูดหรือว่าอะไรคือแป้งจะสดใหม่ทุกวันเลย
อืม อืมครับผมรู้มาว่าร้านนี้นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยทำแป้งทีหนึ่งสิบกว่าโลเลยนะครับ
โอ้เยอะมาก
วันหนึ่ง
สิบโล
ใช่ครับนี่แล้วตอนนี้ครับโรตีทั้งสามเมนูที่เราสั่งมาก็อยู่ข้างหน้าเราเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ใช่แล้ว
ผมขอเริ่มแนะนำจากของผมก่อนเลยแล้วกัน
อืม
บางกรอบครับแบบบางกรอบเนี่ยจริงๆแล้วแป้งเขาเนี่ยคือความหนาเขาเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเขาต้องการหนาขนาดไหน
อืม
ก็จะถ้าเกิดหนาเพิ่มก็ใส่ไปสองชั้นสามชั้นแต่นี่บางกรอบก็คือชั้นเดียวแล้ววิธีการเทคนิคก็คือจะทอดนานหน่อย
อืม
เพื่อให้แป้งเนี่ยมีความกรอบครับแล้วเอาขึ้นมาทาเนยราดนม
ค่ะ อืม
ค่ะแต่ว่าของจอยเนี่ยนะคะอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองมาชิมเลยกับแป้งหนานุ่ม
ครับ อืม
คือวิธีการทำมันคล้ายกับคล้ายๆกับไอ้เนี่ยหนากรอบค่ะแต่ว่า
ค่ะ
พอเขาทอดเสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะเอาแบบว่ามาขยำขยำน้ำมันทิ้งอ่ะแล้วก็ทุบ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 มันก็จะฟูขึ้นมาแป้งมันก็จะฟูแล้วก็นุ่มแล้วคือเนื้อคือต้องบอกว่าอร่อยมากคือเนื้อเขาจะแบบนุ่มๆแล้วก็พอเสร็จแล้วเขาจะมาทาเนยทีหลังอ่ะมันก็จะมีกลิ่นหอมของเนยแล้วก็
อืม อืม
ความหวานข้นของนมหวานแล้วก็โรยน้ำตาลแต่เราไม่ชอบกินน้ำตาลก็เลยโรยแค่นม
อันนี้ของอลิสเป็นแบบรวมมิตรค่ะรวมมิตรของเขาเนี่ยต้องบอกว่ากินแผ่นเดียวนี่คุ้มมากเพราะว่ามีทั้งเผือกมีข้าวโพดนะคะแล้วก็มี
อืม
กล้วยกล้วย
กล้วยด้วยสามอย่าง
มาพูดคุยถึงผลงานของน้องอลิสดีกว่า
อืม
ค่ะ
กับละครที่กำลังออกอากาศสนุกอยู่เลยเสน่ห์รักผู้สาวในเรื่องก็จะมีแบบบูเยอะมากเลยใช่
ค่ะ
เออ
ไหม
บูเยอะมากนึกภาพแบบจีจ้ายานีเนาะ
โอ
ผู้ช
้
เฮ้ยจริงเหรอ
ยี่สิบคนเข้ามาปุ๊บหนูสู้ได้หมดทุกคนเลยแล้วทุกคนก็ตายหมดเลย
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเราต้องเล่นเล่นฉากพวกอะไรเงี้ยต้องเรียนคิวบูเพิ่ม
เออ
เรียนค่ะเรียนเรียนก็หนูไปเรียนคิวบูก่อนที่จะเปิดกล้องเนี่ยประมาณเกือบครึ่งปีเนี่ย
เติม ครับ
มันยากไหมเหมือนแบบต้องเล่นเป็นผีอ่ะ
เออ
ยาก
มันมันยังไงคะมันแบบ
ขึ้นสลิงด้วยแล้วก็ด้วยความที่เล่นเป็นผีอย่างเงี้ยคนที่ถ่ายกับเราอ่ะเขาจะมาเข้าฉากร่วมกับเราไม่ได้เราต้องเล่นคนเดียวบน
เออ อ่า
blue screen อ่ะ
อ๋อคือเล่นคนเดียว
ใช
อ๋อเพราะว่าเขาจะ
เหมือนคน
่
เอาภาพเราไปปะอีกทีนึง
ใช่ใช่ฝากด้วย
มาพูดถึงโรตีของเราบ้างดีกว่า
อืม อ่ะ
สามจานนี้น้องอลิสชอบอันไหนมาก
ชอบไปไหน
พี่จอยน่าจะรู้
ที่สุด อันไหนอันนี้ปะ
<laughs> อันนี้ใช่แล้ว
อืมหนานุ่มนะ
จริงๆต้องบอกว่านานๆเนี่ยอลิสจะได้มาทานนะขอจัดการให้หมดก่อนละกันนะ
โอเคยกให้เลยอะยกยกของโปรดให้
เอาเลยครับ
อ๋อ
เลยอะ
มาถามน้องอลิสดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับมาเช็คอินกับ Preawpakth ของเราที่โชคชัยสี่
ต้องบอกว่าดีใจมากนะคะก่อนอื่นเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยอลิสเป็นคนชอบกินทุกอย่าง
ค่ะ
ครับเห็นแล้วแหละพี่พี่เห็นแล้ว
วันนี้เนี่ย
พอจะเห็นแล้ว
<laughs> วันนี้เนี่ยได้ลองทั้งก๋วยจั๊บใช่ไหมคะ
เจริญอาหาร
ครับ
และยังมีอาหารเกาหลีด้วยไม่เคยทานอาหารเกาหลีมาก่อนอร่อยมากค่ะ
ครับ จริง
ค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยตบท้ายด้วยโรตีของหวานแบบว่าชอบมาก
เราตีด้วย
ใช่ครับ
ให้อย่างให้น้องฝากผลงานดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ฝากผลงานด้วยละกันนะคะละครเรื่องเสน่ห์รักผู้สาวนะคะกำลัง on air อยู่ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะอย่างก็ฝากด้วยละกันนะคะ
อืมครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอลิสมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับรายการ Preawpakth เช็คอินของเราครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เต๋อค่ะขอบคุณพี่จอ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ยค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับอาทิตย์หน้านะคะเราสองคนจะพาไปเช็คอินที่ไหนต้องติดตามค่ะแต่สำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปละ
สัปดาห์หน้าไปเช็คอินความอร่อยกันที่ย่านหลังสวน กับหนุ่มหล่อเสียงดีตุ้ย เอ เอฟ กับเมนูบะหมี่อัศวินชื่อดัง ไอศครีมรูปแบบไนโตรเจน และทานอาหารไทยรสเด็ดสไตล์โมเดิร์นแฟนคลับ เอ เอฟ พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ